ดวงนี้เกิดวันที่ 2 กรกฎาคม 2542 เปิดปฏิทินแล้วตรงกับวันศุกร์เดือน 8 ปีเถาะ อายุย่าง 26 แล้วนะคะ แล้วเรามานับทักษะเขาเกิดวันศุกร์นะคะ เขาเกิดวันศุกร์เนี่ยเราก็วงตรงเลข 6 ตรงเลข 6 นี่คือวันศุกร์เขาอายุ 26 ให้นับไปช่องละ 10 ได้เลย 10 20 21 22 23 24 25 26อายุตกตรงดาวพฤหัสเลข 5 ตรงนี้ก็ต้องเป็นบริวารอายุเดชสีมูละอุสหะมนตรีกาลี ดาวอะไรเป็นกาลี ดาวอะไรเป็นสี ดาวเสาร์เป็นกาลี ดาวอาทิตย์เป็นสี แล้วมาดูในตรงนี้ในตรงนี้เขาเรียกว่าใน 21 เรือนนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าใน 21 เรือน ตรงนี้คือ อัตตะหินะทานังปิตามาตา โภคามัชชิมา ตนุกดุมภาสาชะพันธุปุตตะอลิปัตตนิ มรณะสุภกรรมะ ลาภะพยายะทาสาทาสีนะคะ ตรงนี้เรามาดูที่ว่าของเขาอยู่ไอ้ดาวเสาร์มันอยู่ในเรือนไหน ดาวเสาร์เป็นกาลีอยู่ในเรือนหินะ หินะหมายถึงจะต้องเจอเรื่องร้ายๆเข้ามานะคะ แล้วให้ระวังเจ็บป่วยด้วยเพราะว่าดาวเสาร์ไอ้ตรงนี้มันดาวอายุ ตรงนี้มันเป็นกาลี ให้ระวังเรื่องเจ็บป่วย แล้วก็เรื่องร้ายๆเข้ามา แล้วเรามาดูซิไอ้ดาวเสาร์เนี่ยอยู่ตรงนี้มันเรือนลาภะลาภะเนี่ยกาลีอ่านอย่างไร ลาภะกาลีให้อ่านว่าจะที่นั่งที่นอนจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ แล้วอีกเรือนหนึ่งดูที่มาเดินอะไรเนี่ยเดือนนี้เรือนนี้เป็นเรือนปัตตนิปัตตนิกาลีให้ระวังจะมีปัญหาเรื่องคู่ หรือว่าจากเป็นจากตายก็ให้ระวังไว้นะคะ มันมีอยู่ใน3เรือนเนี่ยนะคะ หินะ แล้วก็ปัตตนิลาภะ เราไม่รู้ว่าเรื่องไหนจะเกิดนะมันมามันเนี่ยมันมีอยู่3ฐานมันจะมาเรื่องเดียวนะจะมาเรื่องเดียวแล้วเรามาดูที่ว่ามันมีเห็นไหมดาวเสาร์มันมีดาวเสาร์นะมีกำลัง10ไอ้ฐานบวกตรงนี้นะคะ ฐานบวกกำลัง10นี่ก็เป็นกำลังของดาวเสาร์ในเมื่อดาวเสาร์ตรงนี้มันกาลีไอ้ตรงนี้มันก็ต้องกาลีไปด้วย ในเมื่อดาวเสาร์ตรงนี้มันกาลีนะคะในทักษะเนี่ยดาวเสาร์มันกาลีไอ้เลข10มันก็ต้องกาลีไปด้วยและกาลีมันชิ่งไปเจอตรงไหนให้เราอ่านเรือนนั้นเลยนะตรงนี้เป็นเรือนกัมมะเห็นไหมเลข6เป็นเรือนกัมมะกัมมะกาลีให้เราอ่านอย่างนี้ ว่าการงานไม่โยกย้ายก็ลาออกนะคะ แล้วเลข6อีก2ตัวมันไปอยู่ตรงไหนเลข6อีก2ตัวมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมอลิอลิหมายถึงเจ็บป่วยหรือว่าหนี้สินอลิกาลีให้เราทายแล้วว่าจะมีหนี้สินหรือว่า ยังมีถ้าเกิดว่าจะคิดจะกู้เงินก็จะกู้เงินได้นะเพราะว่ามันเป็นกาลีเนี่ยถือว่าจะได้เพราะดูการเงินเขาได้เงินด้วยเห็นไหมเนี่ยการเงินเนี่ยตรงนี้เป็นเรือนไอ้กระดุมพระกระดุมพระมูละอ่านอย่างนี้นะ จะได้เงินก้อนเห็นไหมตรงนี้มันเป็นกาลีเห็นไหมแล้วมันไปชิ่งไปเจออลิอลิเรือนนี้เป็นเรือนเงินกู้ อลิกาลีก็คือจะได้เงินกู้จะมีหนี้มีสินนะคะ ตรงนี้แล้วมาดูเลข6อีกตัวมันอยู่ตรงไหน ไอ้กาลีมันอยู่ที่ตัวเองอะตัวเห็นไหมเนี่ยเลข6เนี่ยตรงนี้เป็นเรือนอัตตะอัตตะเป็นหมายถึงตัวตนของเราในตัวตนของเรามันเป็นกาลีก็คือว่าปีนั้นน่ะมันอาจจะมีปัญหามีเรื่องไม่สบายใจอึดอัดใจนะคะแล้วเรามาดูได้เอาอ่านเรื่องเสียแล้วมาดูเรื่องดีของเขาบ้างเห็นไหมนี่เห็นไหมกลางตรงเนี้ยการเงินเห็นไหมเนี่ยอัตตะหินะทานังตรงนี้เป็นเรือนการเงินนะการเงินเป็นสีคือว่าจะได้เงินเพราะจะได้เงินตรงนี้มันไม่ได้จากโชคลาภนะเพราะอะไรเห็นลาภกาลีเนี่ยไม่ได้เงินจากโชคลาภนะน่าจะได้จากเงินกู้เปล่าเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันเป็นมันชิ่งไปเจอเนี่ยจะได้เงินกู้นะคะแล้วก็ สีอยู่อีกตัวอยู่ตรงไหนเห็นไหมสีอยู่ตรงเรือตัวเองเห็นไหมตรงนี้เรือนตนุตนุเป็นสีตนุหมายถึงตัวตนของเราอัตตะก็ตัวตนของเราตนุก็คือตัวตนของเราตรงนี้มันเป็นสีก็คือว่าดีนะคะดีแหละและอีกตัวมันอยู่ตรงไหนพยายะเห็นไหมพยายะ เดือนพยายะเป็นสีก็คือว่าอ่านอย่างนี้ พยายะเป็นสีให้อ่านว่า ทำสิ่งลับๆไม่เปิดเผยปิดบังซ่อนเร้นเนี่ยดีปีนั้นน่ะนะนี่มันเป็นฐาน9ฐาน9เป็นดาวเกตนะคะดาวเกตหมายถึงต่างประเทศด้วยนะเพราะว่าอะไรอายุเขา26ตกตรงนี้พอดีเลยนะอายุ26ตกตรงไหนตกตรงมาตามาตาแล้วให้เราลากลงมาฐานบวกอยู่ตรงไหนเนี่ยเลข9เลข9หมายถึงต่างประเทศจะไปต่างประเทศหรือเปล่าเลข9นี่หมายถึงต่างประเทศหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าอายุตกตรง26เนี่ยอาจจะได้ไปต่างประเทศนะเพราะว่าอะไรถ้าเขาทำเรื่องจะไปต่างประเทศจะไปได้นะเพราะว่าอะไรมันตกตรงเลข9เห็นไหมแล้วอายุตกราหูราหูตรงนี้เป็นอายุเห็นไหมเนี่ยเลข8ในทักษะมันเป็นเลข8เนี่ยมันตกอายุเห็นไหมบริวารอายุตกราหูเห็นไหมเนี่ยเลข12ในฐานบวกคือราหูนะแต่ในฐานในทักษะเนี่ยเลข8คือราหูแต่ในฐานบวกเนี่ยคือเลข12อายุ12ดาวราหูตกอายุเนี่ยเขาบอกว่ายังไงปีนี้จะเป็นปีที่วุ่นวายทั้งปีเลยนะเพราะว่าอายุตกราหูจะวุ่นวายทั้งปีแล้วก็ราหูเนี่ย ตกอายุทายอย่างนี้ได้ด้วยว่า ถ้าจะมีการเดินทางต่างประเทศหรือทำเรื่องเดินทางต่างประเทศจะได้ไปนะคะแล้วเรามาดูซิมูละเห็นไหมตรงนี้เป็นมูละไอ้ดาวจันทร์เนี่ยมันเป็นมูละไอ้ตรงเนี้ยมูละเป็นคือเลข15เนี่ยมันเป็นกำลังของดาวจันทร์นะก็เป็นมูละไปด้วยมูละมันชิ่งไปเจอเลขอะไรเลข3อยู่ตำแหน่งทาสีทาสีนี่มันถึงอะไรไม่ถึงครอบครัวทาสาทาสีไม่ถึงครอบครัวแล้วก็มาตามาตาเป็นมูละมาตานี่หมายถึงอะไรเจ้านายแม่ผู้ญาติผู้ใหญ่ที่เป็นฝ่ายที่เป็นผู้หญิงอะนะคะเป็นมูละก็หมายถึงว่าช่วยเหลือเกื้อกูลดียังดีอยู่แล้วเห็นไหมตรงนี้นี่ ตรงนี้แล้วก็มันเป็นอะไรมูละคือนี่สหัชชะตรงเห็นไหมตรงนี้เรือนดาวอังคารเป็นเรือนสหัชชะสหัชชะหมายถึงการติดต่อการเจรจาการเดินทางเห็นไหมแล้วมันเป็นอะไรรู้ไหมในเนี่ยมันเป็นอุตสาหะเห็นไหมเนี่ยในทักษะตรงเนี้ยดาวอังคารมันเป็นอุตสาหะอุตสาหะหมายถึงอะไรความคิดความวิตกกังวลเขาคิดที่จะเดินทางหรือเปล่าเพราะสหัชชะหมายถึงการเดินทาง นะคะ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องการติดต่อการเจรจาคิดจะเดินทางต่างประเทศหรือเปล่า เพราะว่าตรงนี้เห็นไหมราหูตกอายุนะ แล้วก็ที่นั่งที่นอนจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย หรือว่าจะย้ายไปเรื่องงานหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ เพราะอายุเขาเพิ่งอายุเขา26 เองอะนะคะ ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆลองเอาตรงนี้ไปหัดไล่ดูนะคะ เรามาอ่านว่าอายุของเขาตกตรงนี้ ปีนี้จะเกี่ยวข้องเรื่องอะไรอายุ 26 ตกตรงเนี้ยลงมาตาแล้วก็ลากลงมาเห็นไหมลากลงมาเนี่ย ตรงนี้มันเป็นอะไรดาวเกตดาวเกตหมายถึงต่างประเทศ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คลิปหน้าเนี่ยเราจะเอาดวงคนที่ว่าเขาถึงแก่ชีวิตเลยนะ เป็นมะเร็งกระทันหันแล้วก็ตายเลย เพราะอะไร เพราะว่าอะไรรู้ไหมเนี่ยดาวอายุของเขาตก ดาวอายุของเขาเนี่ยดาวอายุในทักษะนะตกตรงหินะหินะเนี่ยคือถ้าคนที่เป็นมะเร็งหรือเจ็บป่วยหนักจะไม่รอดนะเพราะอายุตกตรงนี้แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะถ้าอายุตกตรงนี้คนที่ไม่ได้เป็นโรคภัยร้ายแรงอะไรก็ไม่เป็นอะไรนะแค่อาจจะเจ็บป่วยเล็กน้อยนะคะ